สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านสบายดี ตอนบ่ายเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อนี้สาวแพงลงคลิปซ่าเนี่ยเนาะพี่น้อง เพราะว่าวันก่อนนะ ไปเบิ่งน้ำเรื่องมาเนาะจะตีสี่กับแจ้งนะ ตื่นมาแบบไปแจกน้ำมันเฮ็ดโรงทานซอยแม่น้องลิงเนาะ กลับมาว่าถ้าบ่แพงกัน เข้าเมือง ก็เลยบ่ได้พักผ่อนบัดนี้มาพักผ่อนเจ็บเบิดตนเบิดโต เลยตื่นสวย เลยตื่นสวยก็เลยบ่ทันเลยลงคลิปเนาะพี่น้อง เจ็บเบิดทางการข้อทางกระโตตอนนี้มาหานำเบิ่งเสาเขา ว่าอยู่มุมใดเนาะเสาเขานี่เนาะ ป้าเห็นเสาเขาอยู่ ไปใส่อีกแหละ ฮะ
แดง
ยังก็
แม่หมดแดง
ไปแย่ไข่มดแดงอีกแหละ
เอ้า
โอ้ ไปแย่ไข่มดแดงอีกแล้วจ้ะ สบายดีอีกรอบพี่น้อง ไปหาสาวเขาบ่เห็นเนาะว่าสิหาเพิ่นมาหลับอ่าของขวัญนั่นแหละเนาะจากเอื้อยละไม้เนาะ มาหับของใส่ของกิน นี่ก็ผ่านมาซองมื้อเลยสาวเขาหาตัวยาก ลังเทื่อว่าสาวเขามาหาสาวแพงว่าสาวแพงบ่อยู่พี่น้องโอ้ย เพื่อที่เจอกันนี่บ่ธรรมดาซ้ำแสดงหนังเอาซื่อๆเนาะ อืม ไปหาสาวเขาบ่เห็นแล้วสาวแพงก็สิออกไป อัปเดตงานเนาะคือเมื่อนี้เคยเฒ่าไปเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเฮ็ดงานอยู่เฮือนบ่อแพง เดี๋ยวสาวแพงก็สิออกไปเบิ่งว่าได้ฮอดขั้นใดแล้วเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อทำอิฐพี่น้อง เออเคยเฒ่าไปเฮ็ดงานมื้อทำอิฐ เคยเฒ่าก็ฮักก็ลูกแต่ไข่ดอก ลูกแต่ไข่ แรกวาดนี่เนาะสวงนี่ ฮ้อนพี่น้องเอ้ยฮ้อนฮ้อน อันแบบว่าแดดแต่มันมันมันเจ็บนะเจ็บตามมันแขนตามหนานะจักมันแดดเนาะได้ได้แดดแดดบาดเจ็บเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณไป ทางเอื่อยละไม้เด้อที่อัน ซอยไอเห็ดคั่วให้เบาแพงเนาะพี่น้อง เห็ดคั่วให้เบาแพง แล้วก็ ให้เคยเฒ่า ได้เห็ดงานเนาะ เอื้อยเพิ่นก็ ทั้งอันได้คั่วให้เบาแพงแล้วก็ ทั้งให้เคยเฒ่ามีการมีงานเห็ดเนาะ เพื่อให้อันครอบครัวซอแพงเนี่ยมีรายได้เนาะพี่น้อง ตั้งแต่เฮาไปถ่ายคลิปกะ มันวิวบ่ดีมันก็มันก็บ่โอเคบัดเลยเนาะพี่น้องเนาะเรื่องอันเงินเรื่องหยังก็เอื้อยก็เลยเห็นใจว่าอยากให้ครอบครัวสาวแพงนี่ ได้เงินใช้เนาะ ก็เลยให้เขยเฒ่าไปหับงานอยู่เฮือนบ่าวแพงเนาะ ไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะพี่น้องว่าได้ซำได้แล้วเนาะเพราะว่า มื้อนี้เป็นมื้อแรก ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พอดีเขยเฒ่าก็กินข้าวแล้ว
คอยระดับเอา
กำลังสิเข้างานต่อพี่น้อง
ใช้ระดับ มีน้ำบ่
ก็เอาเหล็กขึ้นใส่เสาแล้วเนาะพี่น้องไว้เติบเนาะเพราะว่าเพิ่นมากอะ สวยเติบเมื่อเช้าดิ
แดดแดด ไหว
เขยเฒ่าสบายดี
สวัสดีพี่น้อง ไว้ฮอนเดดแห้ง
แดดแห้งเมื่อนี่แดดแดดเจ็บๆเนาะพี่น้อง
แต่งตัวก่อน
คือบ่เอาวอร์มมามาใส่หนานะบ่ให้มันไหมหนา เออ
เตรียมมาอยู่วอร์ม
เขาเอิดอีหยังเฮ้ยจะเอาขึ้นนะ คือหรือคาง
ทาง
คางบ่แม่นติ
ทางกับสีหัว ไอ้ข้อสอง ทางไอ้สิไอ้สินี่ก็ ข้อสอง
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็คือสิแล้วเนาะพี่น้องถ้าบ่เคิกถ้าบ่มีการมีงานกันเนาะ ถ้ามีการมีงานก็ใช้เวลาไปอีก
เสียงตู้เย็นคุณใต้มันบอกพิษสนิท
ตัดไปเลย
หาเบิ่งตัวตัด
สบายดีพี่น้อง ฮ้อนโพดมื้อนี้ป๊าด
นี่
เดี๋ยวไปยึดหัวครับ
แข็งแกร่ง
จนหูอื้อเบิดพี่น้องเอ้ย
ฮ้อนจนหูอื้อ
แม่
<laughs>
หลายปี ท้ายระดับตัวนั้นออกมาโลดอ่ะตัดใส่
เห็นความคืบหน้าแล้วเอื้อยก็คือสิดีใจเนาะบัดนี้เนาะได้ลงมือเฮ็ดเลย
ถ่ายรับตัวนั้นมาโลด ตัวนั้น ตัวนั้นมันเป็นหัวชิยั่วตัว
สาวแพงก็ดีใจพี่น้องเคยเฒ่าได้มีการมีงานเฮ็ดเนาะ
เด่นไม่เคยตั้งตั้งไปสองคู่สองอันเลยครับเอาเล็กใส่กลางๆดิ เล็กใส่กลาง เราให้เจาะ
หาตัวดีๆเลย
โอ้ไม่ตัวนี้ดีสุดเลยได้นี่นะ ไม่แก่นได้แค่ได้นี่
นี่
ตัดเทียน
เบิ่งอ้อมๆก่อนบัดนี้
ติดหัว
เฮือนบ่แพงยาวปานรถทัวร์เนาะพี่น้อง <laughs> ยาวคักยาวแน่ โอ้ พี่ เฮ็ดเฮือนครัวไปเฮ็ดงามสิบ่ปบออกมาดังอยู่เนาะอีกบ่เนาะบ่แพงเนี่ยเนาะ ถ้ารอรุ่นเนาะพี่น้องสิเป็นเฮือนครัวถาวรหรือสิเป็น อ่าเฮือนครัวแบบยังสิมีกระเถิบออกมาอีก <laughs> ถ่ายกระเถิบนี่นะโหอุ้ยความยาวของเฮือนเพิ่น เรื่องบ้านหน้าต่างเรื่องอันอันนั้นก็ขอขอบพระคุณไปทาง อ่าเอื้ออำพรน้ำเนาะเอื้ออำพรเอื้อละไม้เนาะ ผู้ใหญ่ที่สาวแพงอันเคยซอยเหลือส่องสาวแพงมาโดยตลอดเนาะ ขอขอบพระคุณหลายๆ ถ้ามีการมีงานเฮ็ดสาวแพงก็ดีใจเนาะพี่น้องเพราะว่า เฮาก็อาศัยเหืออาศัยแห้งเนาะหาเงินหาคำก็ ถ้าบ่มีงานเฮาก็ รายได้เฮาก็บ่บ่ได้บ่ดีเนาะบ่มีบ่มีรายได้เนาะถ้าเฮาถ้าเฮามีการมีงานเฮาก็สิมีรายได้ บางเทื่อไปถ่ายคลิปก็ลางเทื่อก็ เป็นกระบอกเสียงให้อันผู้ใหญ่เนาะเป็นสะพานบุญ บางเทื่อวิวสาวแพงก็บ่ค่อยดีก็ บ่พอใส่พี่น้องพอแต่ได้บัตรเติมเงินเนาะ บัตรเติมเงินก็
ตัวนี้ขึ้น
เดือนละพันพันกว่าแล้วเนาะ
เอาก็ได้ นั่น ทำไมตั้งหัวนี่ขึ้นไปถ่ายรับขึ้นไประวัดลงมามันเท่าใดก็ตัวนั้นปรับเลย เนี่ยตรงนี้ ยัง
หลังคานี่เพิ่นก็สิเฮ็ดเป็น เป็นมุมแบบเฮือนใหญ่เพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นบ่เฮ็ดกระเทิบเนาะ เมื่อก่อนเคยเฒ่าเข้าใจว่าเพิ่นสิเฮ็ดเป็นกระเทิบ เพิ่นก็เลยว่าเฮ็ดทรงมุมเดียวกับเฮือนใหญ่เนาะเบิดหลังมุมทรงเดียวกันเบิด ใส่ละแนงสิใส่ข้างได้บ่แพง เจ้าคือสิใส่ละแนงทางตะเวนสองมันก็แดดแหละ
แดดบ่
เอ้ย เจ้าบ่เห็นติแดดมันส่องหั่น
ใส่ค้างค่ะ
คันใส่ละแนงทางข้างนะมันโอเคได้มันบ่แดดได้
เก่าแล้ว
บ่คือข้างหั่นน่ะ ข้างทางเฮือนน้อยเจ้าค่ะ
เอาใหม่มาแทง ใหม่มา
เพื่อมันส่องมันก็แดดอ่อนแหล้วเจ้าสิตกมันจังส่องข้างข้างนะเนาะพี่น้องข้างทิศเหนือน่ะจนตะเว้นสิตกมันจังส่องน้อยหนึ่ง
ไม่ไม่ไผ่นี่ก็ได้ เออ
มันก็แดดอ่อนเลยขั้นข้างนี่โอ้ย
เขาตั้งแล้วเขาขีดขีดเขาก่อนจังเอาแล้วไม่มอด
สามสีแดดส่องแล้วแหละ ข้างทั้งเบาแพงน่ะก็บ่ส่องปานใด ช่วงสิบเอ็ดสิบสองโมงน่ะ ส่องอยู่ บ่ายมามันก็เบิด
น้ำน้ำมีใคร บ่ถึงเนาะ ฮะ บ่ถึงบ่ ลอยโพด เอาไหม เอาไหมมา
เอาตัวนี้
แค่นี้ก็ได้เออตัวนี้มา
โอ้ยแดดเอ้ยแดด
<laughs> เจ้าคือบ่เอากรุ๊บเฮ้ย แดดเอ้ยแดดว่าซะฝนสิตกอีกบ่จัก
มีโต๊ะใช่ไหมเอาไม้ไผ่ลงไปปลูกเลย
ใส่หนัก
ใส่น้ำหาว
อยู่ห่วย
เห็นหน้าอยู่เลย
นี่ก็ต้นมัก <coughs> แข่งขน มะเขือขน ไปตามสมะหุงนี่อร่อย
เกิดอยู่กูปี้เห็น ปีละกกสองกก
มัน เออมีเสือ มีเสือมันมันก็เกิดอยู่แล้ว
อ่า เบิ้ง เป็นไร
เอา หาไว้
หนึ่งตัวแล้วครับ
พอแพงหาน้ำแล้วว่า พอจะว่าน้ำอยู่หวย กำลังวัดสายน้ำเที่ยงเนาะพี่น้อง
นี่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 
สายน้ำเที่ยง
สายมันลอยพวก สายมันลอยมันลอยอยู่นะ
สายลอย จับสายไว้หมายมันกล้วย
เห็นไหม
จับสายไว้แซง โอ้ยเรื่องเขายังนอนนะ
มื้อนี้แม่บุญอยู่มาหาเงินพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ออกไปเอากองบุญให้อันเฮือนบ่มาแจกข้าวนำบ่อบุก็ได้ไปอยู่อยู่เดินวัดเนาะพี่น้อง ก็บ่เข้าใจคือกันว่ามันเป็นนำระบบหยังเนาะแต่สร้างเขาเจ้าว่าเกี่ยวกับระบบไฟเขาว่า ก็ยังบ่ได้เอาไปอันให้เขาเจ้าเบิ่งคืนอยู่ เบิดพันหาเนาะไปสอม แต่สาวแพงกับบ่ทัน บ่ทันมีเงินบันไดกันเลยบ่ได้เอาไปเนาะพี่น้อง ยันมันตก ยันมันเป็นนั่น แป้งเลยเป็นเงินออกมาหลายเลยตกใจเดี๋ยวสิบ่มีเงินจ่ายเขา ก็เลยออกไปแถวใกล้ๆ
เบิ่งเล็กน้ำเด้อมัน
คันมันติดบ่ได้ก็อยู่เอาพี่น้องแต่บ่ค่อยเอาไปไกลเนาะ อันนี้ก็เป็นส่องลมเนาะบ่แพงเพิ่น เอามา เป็นส่องลมเนาะให้มันมีบ่อระบายเนาะ ก็มี แผ่นไม้เสล่ามาเฮ็ด ปั่นลมมันเนาะ ก็เฮือนครัวเพิ่นก็มีอยู่หกเสาพี่เนาะ มีอยู่หกเสา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเสาเนาะ ปกติได้เฮ็ดเฮือนครัวงามนี่ <coughs> ดังพื้นดังเตาที่หมักฮุบออกมาดังนอกเลยพี่น้อง ก็ของสาวแพงก็ยังดังอยู่นอกเนาะแต่ทางในน่ะดัง อ่าเตาแก๊ส
ดันออกจังหน่อย ดันนะพวก
ของปลาดำก็ยังดังอยู่นอกเนาะเพราะว่าทางในเพิ่น ดังเตาแล้วมันควนมันควนเข้าเฮือนเพิ่น ปลาดำก็
อ๋อมันพอเส้นดอกมันอยู่คนละครึ่ง ออกมาลูก เออนะ
ใส่แก๊สก็แบบว่าจำเป็นจังใส่เนาะพี่น้องเฮ็ดกินยามเที่ยง บ่ได้แบบว่าเฮาอุ่นกับข้าวกับน้ำเนาะเฮาก็เปิดแก๊สเอาแต่ใส่อัน ใส่ถาวรใส่ลายก็คือถ่านเนาะพี่น้องถ่านกับพื้นเพราะว่า อยู่บ้านเฮาถ่านกับพื้นก็ ยังมีขายหลายอยู่เนาะ แต่เตาแก๊สนี่มันก็แพงแน่เนาะเพราะว่าหกเจ็ดร้อยเนาะเติมเทื่อหนึ่งเนาะ เติมแก๊สเทื่อหนึ่งทางละหกเจ็ดร้อยพ่อพี่น้อง บัตรถ่านนะสอบละร้อยเนาะ
มีสว่านจออยู่น่ะ ลงมา
จานเดียวนะ
เออตัวนี้เชื่อมเอา
ได้เวลาสมมาพักควรแล้วเนาะพี่น้องสาวแพงก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สองสาวแพงเลยเด้อพี่น้องเด้อสบายดีแล้วส้มคลิปหน้า